ประเด็นเจาะลึกของเราค่ะที่คุยกันถึง Fast Track
ครับ
ณ วันนี้เนี่ยสังคมเข้าใจตรงกันว่าคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยอยู่บ้านไม่ได้แน่ๆสองก็คือยังไงก็ต้องเข้าคุก แล้วก็จะลังเลอยู่ว่าเข้าคุกเนี่ยต้องติดหนึ่งในสามหรือจะมีทางที่เร็วกว่านั้นอ้างอิงจากโปรไฟล์ของคุณทักษิณเองเป็นคนเด่นดังขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยติดคุกหนึ่งในสามเลยเหรอมันเยอะนะคะมันจะพอมีทางไหนไหมที่มันจะ เร็ว fast track เร็วที่สุดคือเท่าไหร่กันแน่ลองดูข้อมูลของเราค่ะเราไปพูดคุยนะคะกับอดีตบิ๊กราชทัณฑ์อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเอ่ยชื่อไปนี่อ๋อเลยนะถามตรงๆคุยชัดๆว่าช่องทาง fast track ของอดีตนายกทักษิณมีจริงไหมคำตอบที่เราได้คุณผู้ชมฟังดีๆนะคะอดีตบิ๊ก กรมคุกคนนี้ออกตัวว่านี่ขอไม่พูดพาดพิงถึงตัวบุคคลนะและเรื่องพระราชอำนาจประเด็นที่หนึ่งช่องทางลดโทษตามกฎหมายและกฎระเบียบของราชทัณฑ์ย้ำเลยนะคะว่าช่องทางเหล่านี้มีอยู่จริงใช้กับทุกคนเพียงแต่การใช้นั้นมีศิลปะที่แตกต่างกัน ศิลปะเลยนะ บางคนรู้ข้อมูลในรายละเอียดเยอะกว่ามีที่ปรึกษาดีกว่ารู้ช่องทางละเอียดกว่าก็ได้ประโยชน์เยอะกว่าจึงไม่แปลกที่คนรวยอภิสิทธิ์ชนคนที่มีปัญญาจ้างทนายเก่งๆนะคะมีที่ปรึกษาดีๆหรือว่าบุคคลระดับ วี ไอ พี ติดคุกสั้นกว่าพวกตาสีตาสาลูกยายมายายมีคนตาดำๆทั่วไปช่องทางที่สำคัญเมื่อวานเล่าไปคร่าวๆแล้วนะคะขออนุญาตหยิบมาย่อให้ฟังหน่อยสามช่องทางค่ะหนึ่งลดวันต้องโทษลดได้สูงสุดเดือนละไม่เกินห้าวันเฉพาะผู้ต้องขังชั้นเยี่ยมเท่านั้นผู้ต้องขังเนี่ยจะมีทั้งหมดหกชั้นนะคะหนึ่งคือเยี่ยมก็คืออยู่บนสุดเลยสองดีมากสามดีสี่กลางห้าเลวหกเลวมากมีอยู่หกชั้นทันทีที่เข้าเรือนจำก็จะมีสถานะเป็นผู้ต้องขังชั้นกลางก่อนนะอยู่ในเลเวลที่สี่ก่อนนะคะเนี่ยเห็นไหมคะจากนั้นก็จะค่อยๆขยับชั้นตามความประพฤติปฏิบัติตัวดีรับโทษมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือว่าหกเดือนขยับขึ้นเป็นชั้นเยี่ยมแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ลดวันต้องโทษเดือนละห้าวันช่องทางนี้ค่ะคุณผู้ชมมี fast track ด้วยคือถ้ามีเงื่อนไขพิเศษอย่างเช่นโอ้ยป่วยอายุเยอะอายุเกินเจ็ดสิบปีอาจจะไม่ต้องจำคุกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ขยับเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้เช่นเดียวกัน หนึ่งผ่านพ้นไปสองการพักโทษค่ะภาษากฎหมายเรียกว่าพักการลงโทษตามกฎหมายและระเบียบของราชทัณฑ์นะคะการจะขอพักโทษได้ต้องรับโทษไปแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามคือน้อยที่สุดอ่ะต้องหนึ่งในสามของทั้งหมดนะมีเงื่อนไขประกอบเรื่องของอายุสุขภาพคือถ้าอายุมากมีอาการป่วยก็อาจจะได้รับการพักโทษง่ายขึ้นแต่ ฟาสต์แทร็ก จริงๆเนี่ยคือป่วยใกล้ตาย ฟาสต์แทร็ก ป่วยใกล้ตายนี้ใกล้จะเสียชีวิตอาจจะได้รับการยกเว้น เงื่อนไขรับโทษแล้วหนึ่งในสามนะคะโดยอนุญาตให้พักโทษได้เลยแต่ ฟาสต์แทร็ก แบบนี้คงไม่มีใครอยากจะเข้าเงื่อนไขเนาะเพราะว่าคุณต้องใกล้ตายด้วยนะคะสองผ่านพ้นไปสามค่ะพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเรียกว่าอภัยโทษหมู่ซึ่งมีการประกาศตามวาระสำคัญต่างๆนะคะปกติแล้วจะมีเงื่อนไขอภัยโทษสำหรับผู้ต้องขังที่รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของโทษที่ได้รับเช่นเดียวกันเลยค่ะส่วนจะลดเท่าไหร่อย่างเช่นหนึ่งในสามไหมหนึ่งในสอง หนึ่งในสี่หรือว่าหนึ่งในห้าทั้งหมดนี้ขึ้นกับลักษณะความผิดที่กระทำแล้วก็ประเภทของคดีเขาจะมีระบุเอาไว้ช่องทางนี้มี Fast Track ที่คนนอกคุกอาจจะไม่ค่อยรู้ฟังดีๆเลย Fast Track ที่เราไม่ค่อยรู้เนี่ยคือการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลทำเรื่องขอได้เลยตั้งแต่เข้าคุกวันแรกนะคะพอคดีถึงที่สุดปั๊บซึ่งวันนี้อาจารย์วิษณุเนี่ยก็ออกมาแย้มให้ฟังแล้วถูกต้องไหมส่วนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือไม่เป็นพระราชอำนาจค่ะซึ่งบัญญัติรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับฉบับปัจจุบันไปส่องได้อยู่ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะเรื่องนี้ก็เลยไม่เกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์เหมือนอภัยโทษหมู่แต่ว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลค่ะ
ครับอดีตบิ๊กราชทัณฑ์อธิบายต่อแบบนี้ครับว่าช่องทางการลดโทษโดยเฉพาะลดวันต้องโทษกับพักโทษเนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้รับความสนใจจากตัวนักโทษมากนักเพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะแล้วเวลาลดทีมันไม่ค่อยได้เห็นผลน่ะลดไม่ได้มากไม่ได้หายไปไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่
ตะมุตะมิอย่างเงี้ยเหรอ อืม
ไม่เหมือนกับการอภัยโทษที่ลดเยอะสูงสุดเนี่ยอาจจะถึงหนึ่งในสองหรือหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ว้าว
แต่วิธีการที่จะทำให้เกิด ฟาสต์แทร็ก มันมีมากกว่าการรออภัยโทษหมู่และการขอพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลต้องใช้แนวทางแบบบูรณาการ
บูรณาการ
ผสมกัน
ผสมได้ด้วยเหรอคะ
ขอยกตัวอย่างสมมุตินะ
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงใครทั้งสิ้นนะ
มาสมมุติมา
มีนักโทษเด็ดขาดคนหนึ่งคดีถึงที่สุดโทษจำคุกสิบปี
ค่ะ
เข้าคุกวันแรกสิบสิงหาคม
อ๋อ
อันนี้สมมุตินะสิบสิงหาคม
สมมุติมา ค่ะ
ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลทันที
<chuckles> ทันทีด้วยนะ
นะครับผลที่จะเกิดขึ้น พระราชทานอภัยโทษทั้งหมดเลยหรือลดโทษตามสัดส่วนตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นพระราชอำนาจคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ยกเอาไว้ก่อน
อ่าๆหมายถึงว่าคาดเดาไม่ได้ก็แปะวางไว้ลอยๆก่อนอ่า
ใช่ แต่ที่พอจะประเมินได้คือถ้านักโทษรายนี้เมื่อเข้าเรือนจำรับโทษสิบสิงหาคมก็อาจจะได้มีสิทธิ์รับพระราชทานอภัยโทษแบบหมู่ในวาระสำคัญของชาติเดือนสิงหาคม
อืม อ่ะกลางเดือน
สมมุติได้ลดโทษหนึ่งในสามโทษของตัวเองลดไปสามปีสามเดือน
ค่ะ
จากโทษจำนวนเต็มสิบเดือนใช่ไหม
อา ๆ เหลือเท่าไร?
หายไปหนึ่งในสามก็ลดไปสามปีสามเดือนมันก็จะเหลือโทษจำคุกเจ็ดปีเก้าเดือน
โอเค
จำนวนเต็มหายไปแล้วนะ
สิงหานะ เหลือเจ็ด
ทีนี้
ปี เก้า เดือนแล้ว
ทันทีที่ได้โทษจำคุกโดยรวมลดลงจากการอภัยโทษหมู่เนี่ยผลที่จะเกิดขึ้นก็คือเงื่อนไขการรับโทษหนึ่งในสามเพื่อจะพักโทษอย่างที่คุณนรินทร์อธิบายเมื่อสักครู่มันจะลดน้อยลงไปด้วยเพราะจำนวนเต็มมันลดลงแล้วยกตัวอย่างพอโทษจำคุกเหลือเจ็ดปีเก้าเดือน
ค่ะ ค่ะ อ้อ เหลือแล้วตอนเดือนสิงหา
การรับโทษหนึ่งในสามมันก็จะเหลือแค่สองปีกว่าๆไม่ใช่สามปีกว่าเหมือนตอนที่โทษเต็มสิบปี
เออ จริงด้วยเนาะ
ลดไปตามสัดส่วน
โอ้
ย้อนมานักโทษรายเดิมอีกพอรับโทษต่อไปอีกราวๆสี่เดือนถึงเดือนธันวาคม
อา
มีพระราชทานอภัยโทษหมู่อีกครั้งหนึ่งในวาระสำคัญของชาติ
ค่ะ
ครั้งนี้สมมุติได้ลดโทษหนึ่งในสองเพราะว่าโทษโดยรวมเนี่ยเหลือน้อยละก็เมื่อสักครู่เจ็ดปีกว่าใช่ไหม
เจ็ด ปี เก้า เดือน
เมื่อลดรอบนี้โทษรวมก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งก็หายไปอีกสามปีกว่าเพราะฉะนั้นทันทีที่โทษจำคุกลดเหลือสามปีกว่าเงื่อนไขย้อนกลับมาหนึ่งในสามการพักโทษก็จะลดลงไปอีกเหลือแค่ปีเศษๆและตอนนี้ติดจริงมาแล้วสี่เดือนนะจากสิงหาถึงธันวาคมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่อีกนิดเดียวเอง
ก็จะเหลืออีกไม่ถึงปีหรือราวๆครึ่งปีกว่าๆก็จะเข้าเงื่อนไขพักโทษแล้วการพักโทษหมายถึงการกลับไปอยู่บ้านใส่กำไล อี เอ็ม ภายใต้มาตรการควบคุมความประพฤติ
อ
แล้วก็อืย่าลืมนะครับยังมีกระบวนการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลเอาไว้อีกนะ
ม สมมุติโชคดี
นักโทษรายนี้อาจจะได้รับพระราชทานอภัยโทษในจังหวะใดจังหวะหนึ่งอาจจะหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสองก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โทษจำคุกโดยรวมก็จะลดลงไปอีก
อ้อ
และเงื่อนไขการติดคุกมาแล้วหนึ่งในสามมันก็จะยิ่งลดเผลอๆปลายปีนี้ก็ได้พักโทษแล้ว
ฮะ นี่หลักเดือนเลยนะ
นี่แหละ ย้ำว่านี่เป็นเหตุการณ์สมมุติ
โอ
ไม่เกี่ยวข้องกั้บใครไม่ได้การันตีว่าจะเกิดขึ้นจริงแต่เห็นไหมคำว่าบูรณาการเป็นแบบนี้
เข้าใจแล้ว
ใช้ทั้งสอง
ไปด้วยกันหมดเลยอะ
วิธีนะครับ
เป็นแพ็ ก ๆ ๆ เลย
ยังไม่จบยังมีวิธีการอีกนักโทษคนเดียวกันนี้ถ้าอายุเกินเจ็ดสิบปีมีอาการป่วยตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรือนจำเพราะเป็นคนรวยอภิมหาเศรษฐีเข้าคุกทีก็ทำใจไม่ได้หลายคนน่ะพอเข้าไปแล้วตรอมใจทรุดโทรม
ฮะ มีอีก ค่ะ อะ ป่วย ๆ เออ เนาะ
อาจจะทำเรื่องขอตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้อาจจะไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกรณีเป็นโรคเฉพาะป่วยเฉพาะทางย้ายไปโรงพยาบาลที่มีคุณหมอเฉพาะทางได้เหมือนกันโรงพยาบาลดังๆเนี่ยอย่างโรงพยาบาลพระรามเก้าโรงพยาบาลตำรวจ
เฮ้ย ว่าไปหรูนะ
ออกมาเลยเพราะว่ามีต้องหาหมอเฉพาะทางแล้วไง
หรูอยู่นะ
ระหว่างการป่วยรักษาตัวอยู่ก็ทำสี่ข้อข้างบนไปพร้อมกัน
ก็บูรณาการไปด้วย
สุดท้ายอาจจะได้ไปพักโทษ กลับบ้านโดยไม่ต้องอยู่ในเรือนจำหรืออาจจะอยู่จริงสองวันสามวันนอกนั้นอยู่โรงพยาบาลก็เป็นไปได้แต่สถานะยังเป็นนักโทษยังถือว่าเป็นผู้ต้องขังเหมือนเดิม
ฮะ
นี่ยังไม่นับรวมการเป็นบุคคลสำคัญอายุมากอาการป่วยถึงแม้จะไม่หนักถึงเข้าโรงพยาบาลก็สามารถไปขออยู่ห้องพิเศษได้ในเรือนจำอาการมันจะได้ไม่ทรุดไปมากกว่านี้หรือไม่ให้โรคไปแพร่ไปยังนักโทษคนอื่นเป็นห้องเดียวเหมือนกับที่อาจารย์วิษณุบอก
อืม ค่ะ
คดีในอดีตเคยมีมาแล้วนี่แหละครับที่สรุปมาคือช่องทาง ฟาสต์ แทร็ก สำหรับนักโทษคนหนึ่งที่เกิดขึ้นได้และก็น่าจะอธิบายได้กับหลายๆกรณีที่เราเห็นคนดัง วี ไอ พี ติดคุกกันแป๊บเดียวออกมา
อืม
นอกคุกได้อย่างไม่น่าเชื่อก็มีคำตอบตามกฎทุกอย่าง ฟาสต์ แทร็ก ไม่แหกกฎของคุกเขาด้วย
โอ้ ฟาส จริงยิ่งกว่า ฟาส แปด
นี่แหละครับ
ก็ฟาสต์แทร็ก ในคุกเนี่ยแหละ
เออ
ไม่แหกกฎด้วยนะคะ มาดูการเตรียมพร้อมรับมือนะคะ จากฝากฝั่งของตำรวจบ้างค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ติดใจเรื่อง ฟาสต์แทร็ก เลยนะเนี่ยแต่เราไปต่อก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าใครเนี่ยฟังแล้วยังรู้สึกว่าอุ๊ยอยากจะฟังอีกรอบเพจ Facebook ข่าวข้นคนข่าวนะคะกลับไปดูได้
อ่ะไปดูบนได้นะ
เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ในหัวข้อ ฟาสต์แทร็ก นะคะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตรค่ะบอกว่าแผนรองรับกรณีที่อดีตนายกทักษิณจะกลับบ้านนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนเลย คือตัวของคุณทักษิณเนี่ยมีหมายจับชัดเจนใช่ไหม ตม.ก็รออยู่ เสร็จแล้วก็จะมีการแสดงหมายจับคุมตัวไปให้พนักงานสอบสวนที่สน.ดอนเมือง ไปลงบันทึกการจับกุมก่อน แล้วก็นำตัวส่งศาล ถ้าศาลปิดในวันนั้นหรือว่าหมดเวลาทำการณตอนนั้นนะคะ ก็จะพาไปควบคุมไว้ที่สถานที่ควบคุมพิเศษโรงเรียนตำรวจบางเขน อยู่ในพื้นที่สโมสรตำรวจนะคะ รอจนกว่าศาลจะเปิดทำการ แล้วก็มีคำสั่งกันต่อไป ขั้นตอนของการรับตัวเนี่ยจะมีกองบัญชาการตำรวจนครบาลกับสำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง เป็นผู้รับผิดชอบด้วยนะคะ การดูแลผู้ต้องหาเป็นหน้าที่ของตำรวจ ก็บอกเลยว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนั่นแหละ ไม่ให้มีเหตุแทรกซ้อน ด้านการข่าวณตอนนี้นะไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชน ที่จะมาก่อความวุ่นวายของกลุ่มที่เห็นต่างต่างๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ต้องประเมินสถานการณ์แล้วรอดูความชัดเจนของจำนวนมวลชน และภัยแทรกซ้อนต่างๆด้วย ก็คือจับตากันไปเรื่อยๆนี่แหละ ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยเตรียมแผนเผชิญเหตุทั้งหมดไว้แล้วเรียบร้อย
ครับผบตรบอกว่า
ค่ะ
สถานที่ควบคุมตัวน่าจะเป็นโรงเรียนพลตำรวจบางเขน
อืม
นะเพียงแต่ว่าข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นห้องควบคุมตัวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแต่ย้ำก่อนไม่ว่าจะห้องของบชปสหรือโรงเรียนพลตำรวจบางเขนเนี่ยมันจะอยู่ในรั้วเดียวกัน
ค่ะ อ่า
สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตทางเข้าทางเดียวกันเพียงแต่ว่าเข้าไปข้างในมันก็จะแยกไปตามหน่วยนั้นหน่วยนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อ๋อ คืออยู่ด้วยกันในเวิ้งใหญ่ๆ
เพราะฉะนั้นยังเป็นไปได้นะในกรณีที่ใช้ห้องควบคุมตัวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถ้าคุณทักษิณมานอกเวลาราชการต้องมาคุมไว้ก่อนก่อนจะไปส่งศาลฎีกาในวันพรุ่งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีก็เลยลองไปสำรวจนะครับที่อาคารของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษครับคือผู้ที่จะเข้าไปด้านในอาคารจะต้องไปแจ้งความประสงค์กับทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ตามปกติในแต่ละชั้นก็จะมีทั้งห้องประชุมและก็มีห้องคุมขังรวมอยู่ด้วย ชั้นล่างก็จะมีร้านกาแฟมีห้องรับรองมีห้องประชุมเล็กแล้วจากนั้นด้านในเนี่ยจะมีบันไดวนขึ้นไปชั้นสอง
อืม ค่ะ
ด้านซ้ายจะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ ห้องประชุมแห่งนี้ครับเคยเป็นที่ควบคุมตัวนักการเมืองกลุ่มนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวทางการเมืองมาแล้ว
อ๋อ
การควบคุมตัวแต่ละครั้งภายในห้องเขาจะมีเครื่องใช้ส่วนตัวมีเตียงนอนแล้วก็มีตำรวจที่วางกำลังรอบจุดนี้เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ส่วนด้านหลังอาคารจะเป็นสถานที่ทำงานของตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแต่
อืม
ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งในการจัดเตรียมสถานที่หรือระบุนะว่าห้องไหนในอาคารแห่งนี้จะใช้เป็นพื้นที่ในการควบคุมเพียงแต่ว่าที่เราวงมาให้เนี่ยเป็นเป็นห้องประชุมใหญ่อย่างที่บอกเคยใช้ควบคุมตัวนักการเมืองมาแล้วก็เลยคาดหมายว่าอาจจะเป็นห้องเมื่อสักครู่ทีนี้ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเขาให้ข้อมูลมาว่าห้องควบคุมพิเศษเนี่ยจะอยู่ในตึกสี่ชั้นเป็นอาคารเก่าของสันติบาลซึ่งก็คือเรือนจำพิเศษของสันติบาลเดิมหรือโรงเรียนพลตำรวจบางเขนที่ผบตรบอกครับแต่ต้องย้ำนะอันนั้นเนี่ย
อืมๆ อ๋อ
คนละจุดกับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ชั้นล่างเป็นที่โล่งนะชั้นสองเป็นห้องกักของคนต่างด้าวเป็นห้องรวมๆไม่มีเครื่องปรับอากาศส่วนชั้นสามกับชั้นสี่ปิดเอาไว้ไม่ได้เปิดให้ใช้งานแต่ขออภัยถ้าเป็นโรงเรียนเรือนจำพิเศษของสันติบาลเดิมมันจะเป็นอย่างที่บอกคือชั้นล่างมันโล่งๆชั้นสองเป็นห้องกักของคนต่างด้าวไม่มีเครื่องปรับอากาศชั้นสามชั้นสี่ปิดเอาไว้ไม่ได้ใช้งานแต่พอเราไปลงพื้นที่ดูห้องควบคุมพิเศษของปสนี่มันคนละอาคารกับอาคารเก่าของสันติบาล
ค่ะ อ้อ
เอาละไม่ว่าจะที่ไหน
เออ โอ้ ๆ
ก็คงควบคุมไม่นาน เต็มที่ก็ข้ามคืน
คืนเดียว
ถ้ามานอกเวลาราชการแล้วก็ไปที่ศาลฎีกาแต่
อืม ใช่ค่ะ
อย่างว่าอดีตนายกมาทั้งทีก็ต้อง เจาะกันลึกกันทุกสถานที่ที่จะต้องนำตัวไปเส้นทางใช้ทางหลักทางรองใช่ไหม
เป็นธรรมดาใช่ค่ะ
วันนั้นคงจะเป็นวันที่ หยุดหายใจอ่ะ
<sighs> เหนื่อยเลยล่ะ <chuckles>
เพื่อจะติดตามการเดินทางกลับมา
ใช่ค่ะ ก็นับถอยหลังกันไปนะคะ พร้อมๆกับนับถอยหลังวันโหวตนายกซึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
ครับ